ก้อย วัชรินทร์ สวยหวานในชุดไทย ศิลาลัย ควงตูนเข้ารับน้ำพระพุทธมนต์พระสังฆราช ก้อย วัชรินทร์ สวยหวานในชุดไทย ศิลาลัย ควงตูนเข้ารับน้ำพระพุทธมนต์พระสังฆราช นับเป็นวันมงคลของคู่รักคู่หวานของวงการ อย่างก้อย รัชวิน และตูน อธิวรา คงมาลัย หรือตูน บอดี้สแลม ที่เข้ากราบขอพร และรับน้ำพระพุทธมนต์จากสมเด็จพระสังฆราช เพื่อเสริมมงคล เสริมสิริมงคลแห่งชีวิตคู่ โดยก้อยสวมใส่ชุดไทย ศิวาลัย ของวนัสกูตรู ได้ต้อมวินิต ช่างแต่งหน้า ชื่อดัง เป็นผู้รังสรรค์ผลงานให้ ซึ่งก้อยก็ได้เผยภาพเบื้องหลังลงในอินสตาแกรมสตอรี่ขณะแต่งหน้าด้วย พร้อมกันนี้หลายคนต่างเข้าไปคอมเมนต์และแสดงความยินดีให้กับตูนและก้อย ทั้งร่วมชื่นชม ลุคหวานๆในชุดไทยนี้ด้วย ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ